ท 41 10 บาท42
เออ
10 บาท34มาส่งเยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยอย่าลง ในเฟซนะ
ไม่ลงเฟซครับ
เดี๋ยวราคาตก
ลง YouTube ครับ YouTube ป้านาถครับ คนอื่นไม่มีหรอกครับ มีป้านาถคนเดียวครับ ลองดูซิหัวทิ่มหัวตำหรือเปล่า เสียนเอียงหรือเปล่า เช็คดูซิเผื่อมีอะไรตลกตลกให้เล่น เนี่ยอ่ะนับแกนับไปเดี๋ยวฉันจะดู
อืม
เนื้อเกินไหม เสียนกลับเสียนตรงไหม นี่41ผ่านใช้น้อยมีไหมสวยๆมีไหม ว่าไปไม่น่าก็ดูไปงั้นเลยค่ะ ก็รวมหมดนั่นแหละ เนี่ยค่ะ นับถูกไหมล่ะป้าพูดเงี้ย ป้าคุยไป เธอนับไป เธอจะนับผิดไหมล่ะอย่านับผิดนะ
สี่
นับให้ครบนะ
15
250บวก32 280 32 282เหรียญนะ31มา283เหรียญค่ะพี่น้อง ใครอยากได้ทักมาเลย ร้านป้านาถนะ หรือมาที่นี่ก็ได้ตลาดไทยคลองถมนะตอนนี้
41 41
มาเลยตลาดไทยคลองถมตอนนี้เลยนะคะป้านาถอยู่ที่ร้านเนี่ยค่ะ ตลาดไทยคลองถมเลยนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ วันพฤหัสค่ะป้านาถจะอยู่ที่นี่ถึง 3 ทุ่มนะคะ มาหาป้านาถได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ มาเลยป้านาถขายให้ค่ะนะคะ เนี่ยมาถึงเกือบ300เหรียญกันเลยทีเดียวนะคะ มาทีสะใจเลยค่ะพี่น้องนะ ใครต้องการมาขายเอามาเลยค่ะเหรียญละ100 บาทนะคะป้านาถรับซื้อค่ะ อันนี้เอามา300เหรียญรับเงินไป30,000 บาทค่ะ34 30 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ มาได้เลยค่ะ10 บาทปี41ค่ะคุณดูได้เลยค่ะ รับซื้อนะคะเหรียญละ100 บาทค่ะ41 41 42 34ค่ะ สนใจนำมาขายสนใจมาซื้อได้เลยนะคะ วันนี้จ่ายหมดไปเลย 40,000-50,000 บาท เหรียญเขาสวยนะ เหรียญใช้ได้หมดเลย เหรียญดีหมดเลย เหรียญสวยหมดเลย เหรียญสวยค่ะ เหรียญไม่บิ่นค่ะ เท่าที่ดูนะ เท่าที่หยิบสุ่มหยิบมาดูนี่นะคะ เหรียญไม่มีบิ่นเลยค่ะ ไม่มีบิ่น เหรียญใช้ได้หมดค่ะ เหรียญดี เนี่ย เท่าที่ดูคร่าวๆนะ ไม่ได้ดูละเอียด ไม่ได้ดูแบบ100%นะคะ หยิบสุ่มมานะคะ ไม่มีบิ่นค่ะ10 บาทปี41สวยๆค่ะ พี่น้อง ใครอยากได้ค่ะทุกคน โอ้โห เป็นอะไรที่41แท้ๆล้วนๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ41จริงๆค่ะ ไม่มีแปลกไม่มีปลอมนะคะ ไม่มีเลียนแบบนะคะ41สวยๆจริงๆค่ะ41 41ของจริงเนี่ยผ่านใช้น้อยนะผิวยังมีอยู่เลยเนี่ยยังมีผิวอยู่ค่ะ ป้านาก็พยายามหยิบส่องให้ทุกคนได้เห็นกัน นะเนี่ยจะได้ดูกัน10 บาท 41เนี่ยนะคะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพศอย่างเดียวแบบนี้เลยนะคะส่งมาขายป้านาได้นะคะเนี่ยค่ะวันนี้ป้านาอยู่ที่นี่นะคะตลาดไทยค่ะตลาดไทยโซนคลองถมนะโซนคลองถมนะทุกคนอย่าไปตลาดขายทุเรียนนะ ถ้าไปตรงโน้นจะไม่เจอป้านานะจะเจอแต่ทุเรียนนะป้านาอยู่ตรงคลองถมคลองถมเป็นตลาดนัดมีเฉพาะวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ วันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะทุกคนอ๋อ ป้านาฏบอกข่าวดีนะคะลายเก่านะคะเพื่อนๆที่อยู่ในลายเก่านะอาจจะหายไปอย่าตกใจนะ add มาใหม่นะ add ไลน์ป้านาฏมาใหม่นะป้านาฏบอกเลยว่าป้านาฏลบลายเก่าทิ้งเลยนะคะเพราะว่า หลายคนบอกว่า add ไลน์ไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้ไม่รู้สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะป้านาฏเลยตัดสินใจลบทิ้งไปเลยเน้นไหนก็ใครๆก็ add ไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะป้านาฏตัดสินใจลบลายเก่าทิ้งเลยนะคะแล้วป้านาฏก็สมัครใหม่ค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นลายใหม่เลยนะคะป้านาฏสมัครลายใหม่นะคะลายใหม่เบอร์เดิมค่ะเบอร์เดิมนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะ 0626272555 นะคะ add ไลน์มาเพิ่มเพื่อนมานะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์มา ส่งเหรียญมาให้ป้านาฏดูนะคะว่าป้านาฏรับไหมค่ะ ป้านาฏรับไหมรับราคาเท่าไหร่นะคะได้ข้อตกลงกันแล้วนะคะส่งเหรียญมาถึงมือป้านาฏแบบนี้ป้านาฏโอนตังให้ทันทีค่ะแต่ FC ท่านนี้เขานำมาส่งถึงที่นะคะส่งถึงมือป้านาฏที่ตลาดไทยโซนคลองถมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะนับก่อน เขานำมาส่งถึงตลาดไทยนะคะตลาดไทยโซนคลองถมค่ะเดี๋ยวป้านาฏให้ดูบรรยากาศตลาดไทยนะคะให้ดูเสาไฟที่ป้านาฏอยู่นะคะหลายท่านมาตลาดไทยจะได้หาป้านาฏเจอนะคะเนี่ยค่ะเสาไฟมองเห็นนะคะ เนี่ยค่ะเสาไฟที่13 14นี่นะคะป้านาฏจะอยู่พิกัดตรงนี้นะคะ ถัดไปทางโน้นก็จะเป็น11 12ค่ะระหว่าง11 12 13 14นะคะป้านาฏจะอยู่ตรงนี้นะคะท่านใดมาตลาดไทยนะคะตลาดไทยโซนคลองถมนะเน้นย้ำค่ะมาหาป้านาฏได้นะคะที่นี่เลยนะคะวันอังคารและวันพฤหัสนะคะอังคารและพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มอันนี้ให้แอบดูร้านตรงข้ามค่ะของก็สวยมากป้านาฏชอบจังเลยดูเขาตลอดเลยนั่งดูเขาแล้วก็มีความสุขค่ะเราชอบของเก่าเนาะ เราชอบของเก่าพอเราเห็นของเก่าแล้วเราแบบนะมีความสุขอะ ดูสิงานเขาแบบโอ้โหงานเก่างานแบบงานเนี้ยบอะ งานโบราณจริงๆงานลึก นะคะอ่ะดูของเก่าแล้วก็มาดูเหรียญเราต่อดีกว่ามานับเหรียญต่อ นับไปถึงไหนแล้วคะ นับไปถึงไหนแล้วเนี่ยคนนับ ป้านาถให้เขานับ
เช็คของอยู่ครับ
เช็คอ๋อเช็คว่าดัดแปลงหรือเปล่าใช่ไหม
<laughs>
เช็คว่าเป็น41แท้ไหมดัดแปลงไหมค่ะเราต้องดูนะคะเนี่ยค่ะ เราต้องเช็คเขาก่อน กลัวเดี๋ยวจะ พอมีข่าวตอนหลังๆเนี่ยเขามีข่าวเริ่มหายากเริ่ม
ไม่เลือก
เลือก
เลือกเลือกเลือกสวยๆไม่ใช่เช็ค
อ๋อ อ๋อ โอเคเลือกสวย อ่ะขยันเลือกก็เลือกแต่ป้านาจะไม่เลือกหรอก นับป้านายังไม่มีเวลาจะนับเลย เนี่ยเชื่อไหมเนี่ยคนเข้ามาขายให้ป้านานะคะ เขาบอก250กับ38ก็เป็น282เหรียญป้านาไม่นับเลยนะคะไม่นับป้านาจ่ายเงินไปนะคะจ่ายเงินโอนเงินไปโดยที่ไม่นับของ ลูกค้าไปแล้วถึงได้มานั่งนับนะคะขาดเกินป้านาว่าไม่มีปัญหานะคะถ้าเกินเดี๋ยวป้านาคืนให้ถ้าขาดก็เดี๋ยวก็ให้เขาเอามาให้เที่ยวหน้าเพราะเจ้านี้เขามีเยอะมาก เขามีเยอะมากจริงๆค่ะมีเยอะมากนะคะดูก่อน ลืมไปว่ามีเสียงเพลง เนี่ยค่ะ41 42เป็นถุงมาเลยเนี่ยค่ะอันนี้42อันนี้34 10 บาท34 10 บาท41 10 บาท42 10 บาท34ค่ะเนี่ยค่ะนะคะใครสนใจนะคะทักไลน์ป้านามาได้เลยนะคะป้านาแบ่งปันให้ค่ะไลน์ป้านานะคะ0626272555นะคะเพิ่มได้แล้วนะคะเพิ่มได้แล้วเพราะป้านาลบไลน์เก่าทิ้งไปแล้วนะคะป้านาสมัครใหม่เลยนะคะเอาเบอร์เดิมค่ะ ไลน์เก่าเบอร์เดิมนะคะไลน์เก่าเบอร์เดิมค่ะเบอร์เดิมนะคะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ0626272555นะคะเบอร์ไลน์ป้านานะคะเพิ่มเพื่อนมานะคะมาพูดมาคุยกันไม่ซื้อไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะพูดคุยกันได้นะคะมีปัญหาอะไรปรึกษาได้ค่ะนะคะแต่ห้ามปรึกษาเรื่องการเงินถ้าจะไม่ให้ป้านายืมคุยได้แต่ถ้าอย่างอื่นไม่ได้ถ้าใครให้ป้านายืมเงินป้านาจะคบ ใครไม่ให้ป้านายืมเงินป้านาเลิกคบ <laughs> น้องหัวเราะ โอเคนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมนะคะเดี๋ยวขอป้านาขอช่วยน้องเขานับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ